มุมมองของ <coughs> การเมืองในปัจจุบันเนี่ยเหมือน มีความรู้สึกเหมือนคำพังเพยโบราณเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าโยนแหให้ลิงแก้ ยิ่งแก้ยิ่งพัน ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง นะครับ ทีนี้ไอ้ลิงตัวนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สักแค่ไหนที่จะเอาปัญหาการแก้แห เนี่ยทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมก็เข้าใจว่า ปราชญ์เหนือปราชญ์ เพื่อที่จะ วัตถุประสงค์เหมือนที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าการยืดอำนาจออกไปอะไรออกไปมันก็ต้องโยนปัญหาให้เล่นกัน ให้เกิดความเพลิดเพลินในสิ่งที่มันเล่นทุกวันนี้ สุดท้ายก็ต้องมาแก้แหด้วยคนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างวันนี้เนี่ย ถึงกระทั่งแม้แต่เด็กยังต้องออกมาแสดงความต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆเพราะปมปัญหามันอยู่ตรงนั้น ทีนี้การเมืองณปัจจุบันเนี้ย <coughs> ทีนี้เรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็อย่างที่เห็นนะครับ คือเราวิพากษ์ไปวิจารณ์ไปมันก็เหมือนภาพที่เห็นนะครับภาพที่เห็น ก็เลยผมคิดว่า เหมือนกับพังเพยโบราณเนี่ยนะครับว่าลิงแก้แหจนถึงวันนี้เราจะไม่รู้อนาคตว่าลิงสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องแหตรงนี้ได้ยังไงนะครับ แรงบันดาลใจเนี่ยนะครับเรื่องของการที่จะก่อตั้งพรรคประชาชาติเนื่องจากเราอยู่ในสภาพปัญหาที่มีอะไรที่กดทับเรื่องของปัญหาในเขตพื้นที่ โดยเฉพาะในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มันเรื่องมันยาวนานนะครับจนถึงขนาดว่าจะต้องมีกฎหมายหลายๆฉบับไปทับถมจากคนไทยทั้งปวงเนี่ยอาจจะใช้กฎหมายแค่ฉบับเดียวเราต้องใช้ถึง 2-3 ฉบับ ทำให้ <coughs> เราคิดว่าการแก้ปัญหานี่มันไม่ใช่ว่าเห็นการรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แนวทางในอนาคตการแก้ปัญหาต้องไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเราจะต้องใช้ระบบของการเมืองเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาประกอบว่า <coughs> ในปีพ.ศ. 2560 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ มีรัฐธรรมนูญและก็โอกาสที่จะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาได้แล้วก็ พอตั้งพรรคการเมืองเราคิดว่าอนาคตข้างหน้าเราจะต้องประชาสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ว่ากับคนที่จะต้อง ใช้วิธีการแก้ปัญหาของตัวเองกับสังคมที่มันเป็นบริบทในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะต้องใช้ระบบของการเมืองเข้ามาช่วยนี่ตรงนี้ต่างหากที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็มีการพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์อย่างเช่นอาจารย์วันนอเองในฐานะที่ได้รับเกียรติเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับก็ท่านเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ ให้แนวคิดตรงนี้เพื่อ ให้เห็นชัดเจนว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของสังคมทั่วไปนั้น มันต้องใช้ระบบการเมืองก็คือระบบประชาธิปไตยอย่างที่เราเห็นถ้าเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะ มันก็น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะให้เราเกิดมีความหวังในการแก้ปัญหาโดยปราศจากความรุนแรงใดๆ ประชาชาติเพื่อประชาชนในความหมายที่เราคุยกันนะครับว่าประชาชาติมันเป็นองค์กรหนึ่งที่รวบรวมประชาชนให้มีแนวความคิดหนึ่งเดียวนะครับว่า พอมาเป็นประชาชาตินะครับถามว่าประชาชาติที่เป็นองค์กรจะทำประโยชน์อะไรกับประชาชนของตัวเอง ตรงนี้ <coughs> เราก็ถือว่าเราก็หาคำนิยามคำว่าประชาชาติอยู่นานพอสมควรเลยนะครับว่าจะใช้คำอะไรให้มันเหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ด้วย เลยหลายๆคนก็เสนอ คำ wording ออกมาว่าควรจะใช้คำอะไรสุดท้ายก็สรุปได้ว่าน่าจะเป็นประชาชาตินะครับก็ ประชาชนรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเป็นชาติที่อยู่ในประเทศปัจจุบันนี้นะครับ
พอเราตั้งพรรคมา2 ปีนะครับ เราเป็นไงบ้างครับผลงานต่างๆมีสมาชิกเยอะไหมมีสสกี่ท่านนะครับ
คือในเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของการแนวทางการแก้ปัญหาโดยส่วนใหญ่นั้นก็ น่าจะคิดว่า พอเป็นรัฐบาลน่าจะแก้ปัญหาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ของสสเนี่ยน่าจะใช้บทบาทของความเป็นรัฐบาลที่จะนำเอาปัญหามาสู่แนวทางการแก้ปัญหา แต่จริงๆแล้ววันนี้ประชาชาติก็ไปอยู่ในกลุ่มของ <coughs> ฝ่ายค้าน ก็เห็นประโยชน์ของฝ่ายค้านอยู่ส่วนหนึ่งว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการตอนนี้เราก็มาใช้เรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นมานะครับสมมุติว่าประเด็นปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ในพื้นที่ทั่วไปนะครับเราก็นำเสนออาจจะเป็นเปิดโอกาสในทาง สภาเนี่ยอาจจะเป็นการหารือเป็นการตั้งกระทู้กันอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ เป็นข้อสรุปในแต่ละคนที่สสนำเสนอเข้าไปถึงจะใช้เวลาน้อยในการที่จะหารือไปในสภา แต่ว่า บทหารือนั้นสภาจะต้องส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและต้องได้รับคำตอบ เพื่อหาแนวทางการแก้ไข คือไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียวถึงจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ถึงจะเป็นฝ่ายค้านแต่อาศัยระบบของสภาอาศัยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่สามารถใช้อำนาจในการที่จะไปบอกปัญหาแล้วก็เอาข้อสรุปของปัญหาเพื่อไปสู่การแก้ปัญหาต่อไป ผลงานเด็ดๆนะครับวันนี้เราก็ หลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่าการปรับแก้ในเรื่องของตาดิกา การปรับแก้ในเรื่องของ บริบทของ โรงเรียนอย่างเช่นว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เนี่ยนะครับกำหนดว่าให้สิทธิในการศึกษาเสมอภาค ในภาคบังคับ 12 ปี แต่บริบทดั้งเดิมเนี่ยนะครับในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งส่วนใหญ่มีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา แล้วก็ได้รับการดูแล 12 ปีเหมือนกัน แต่ก็ไปเริ่มจากชั้นประถมไปถึงชั้นมัธยมปลาย 12 ปี แต่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนบอกว่าให้เริ่มจาก อนุบาลนะครับก่อนวัยเรียน 3 ปี แล้วก็ไปให้ 12 ปี ก็จบแค่ม.3 อันนี้เป็นประเด็นปัญหาว่า และก็ม.4 ม.5 ม.6 อีก 3 ปีเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นผู้ดูแลจัดการ รัฐจะต้องไปให้สวัสดิการเหมือนเดิมไหม ตรงนี้เราก็มีการหารือมีการพูดคุยในสภา จนกระทรวงสาธารณสุขจะต้องมาแก้ไขณวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการดำเนินการไม่ตรงตามรัฐธรรมนูญก็คือให้ 15 ปีเต็มไปเลย เข้าใจไหมฮะ อันนี้คือเป็นบริบทที่เราเห็นสภาพปัญหาที่มีอยู่ในพื้นที่ของเรา แล้วก็เป็นช่องว่างของรัฐธรรมนูญ อาจจะเป็นความตั้งใจดีของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเริ่มจากอนุบาลเพื่อดูแลให้เด็กชั้นก่อนวัยเรียนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพในการเตรียมความพร้อมในการสู่ระบบของการเรียนระดับสูงขึ้นไป แต่ว่ามันไปขาดช่วง 3 ปีสุดท้าย เราก็ได้นำเสนอไปในสภา แล้วก็ฝ่ายบริหารก็ไปแก้ไขให้มันสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ที่แท้จริง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คือวันนี้เราไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคของคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่าหัวหน้าพรรคก็เป็นคนยะลา สสในพื้นที่ 5-6 ท่าน 7 ท่านก็เป็นคนปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ แต่ว่าเสียงสนับสนุนที่จะได้มาเป็นหัวหน้าพรรคนั้นมันก็ต้องเป็นเสียงสนับสนุนของ ทุกภาคในประเทศไทย เพราะว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นปฏิริสนะครับ และสสเขตก็มีเพียง 6 ท่าน ทีนี้ปฏิริสเนี่ยมันก็ต้องได้จากคะแนนเสียงที่ได้จากสสเขตส่วนหนึ่ง แล้วก็จะต้องมาเติมจากคนที่ มาสนับสนุน พรรคเข้ามาและรวมจำนวนออกมาแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเราได้ประมาณ 480,000 กว่า เสียงนั่นนะครับ จึงได้ปฏิริสเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งอาจารย์วันนอร์เป็นสสในปฏิริส1ท่าน ตรงนี้ก็พอยืนยันได้ว่าเรา เกิดในพื้นที่โดยคณะบุคคล ใน3จังหวัด แต่ว่าผู้บริหารพรรคอะไรต่างๆไม่ได้เฉพาะแค่คน3จังหวัดเท่านั้นก็หลากหลายทั้งประเทศไทยนะครับ อาจจะมีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคอะไรก็มีทุกภาค แต่ว่าเรา ยัง สู้ในเรื่องของการเอาชนะระบบการเลือกตั้งในปัจจุบันยังไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งตรงนี้ แต่ว่าที่แท้จริงก็คือ ภาพที่เห็นก็เป็นคนภาคใต้ เราไม่ปฏิเสธตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมไปที่ขอนแก่นซึ่งเป็นภาคอีสาน ครั้งหนึ่งเราก็เห็นสภาพปัญหาของโรคระบาดเรื่อง ที่คุณย่านะครับ โรคไข้ข้อ อักเสบเนี่ยนะครับ พอพูดเอาพื้นที่ประเด็นปัญหาที่ภาคใต้นะครับพอไปที่ขอนแก่นก็บอกทำไมไม่บอกขอนแก่นขอนแก่นก็มีปัญหาอะไรมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่มันไปสะกิดกับ สภาพปัญหาที่มันเกิดในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราพูดที่จุดหนึ่งก็จริงแต่มันก็จะเป็นผลพวงกระทรวงสาธารณสุขจะต้องไปดูแลทั้งหมดตรงไหนที่มันมีปัญหาเรื่องโรคระบาดเหล่านี้นะครับ แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยนะครับเราพูดเรื่องน้ำอาจารย์มนอเองก็พูดเรื่องน้ำนะก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งก็เป็นนโยบายหนึ่งของประชาชาติที่จะต้องดูแลเรื่องการจัดการป่าต้นน้ำลำธารเนี่ยนะครับซึ่งกำหนดในยุทธศาสตร์ของประเทศด้วยซ้ำไปณวันนี้อาจารย์วันนอก็ไปพูดที่ไหนในภาคส่วนไหนของประเทศไทยก็พูดเรื่องน้ำเป็นหลักเพราะต่อไปนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้พืชผลทางการเกษตร มันขาดน้ำไม่ได้ นะครับทีนี้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยแล้วแต่ภาวะพื้นที่มันจะเป็นยังไง เหล่านี้เราไม่ได้น้อยใจกับสิ่งตรงนั้นนะครับเพราะว่าณวันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนว่าเรามีสสในเขต3จังหวัดที่เป็นสสเขตและก็1ท่านซึ่งเป็น ภาพที่เห็นว่าเราพอจะยืนยันได้ว่าอันนี้อาจารย์วันนอคนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่า เกิดยะลาแล้วก็เป็นสสยะลาก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคซึ่งได้รับการสนับสนุนทั่วประเทศครับ จริงๆการเมืองเนี่ยนะครับทุกคนก็กำหนดเป็นนโยบายถ้าเป็นพรรคการเมืองก็ทุกพรรคก็จะบอกจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีการศึกษาดี การอาชีพเศรษฐกิจและต่างๆสามารถที่จะแข่งขันกับประชาคมโลกได้อันนี้มันเป็นเรื่องทั่วๆไปแต่ถามว่าประชาชาติจะมีส่วนร่วมยังไง บังเอิญมันเป็นศักยภาพหนึ่งที่เราอยู่ในมุมของประตูทางออกสู่อาเซียนอีกภาคหนึ่งของภูมิภาค อาเซียนเนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่า อย่างเช่นว่าคนในอาเซียนเนี่ย600 ล้านคนนะครับ600 ล้านคน300 ล้านคนเนี่ยพูดเป็นภาษามาลายู บังเอิญในประเทศไทยเนี่ยนะครับคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังพูดภาษามาลายูได้2 ล้านคนโดยประมาณ คน2 ล้านคนเนี่ยนะครับเทียบกับ300 ล้านคนมันมหาศาล แล้วก็รัฐไม่ต้องลงทุนอะไรเลยที่คน2 ล้านคนเนี่ยพูดภาษามาลายูได้อาศัยความเป็นพื้นดั้งเดิมของพ่อแม่ แล้วก็มันมีเรื่องของการ จริยธรรมประจำวันศุกร์ ก็มีการอ่านคตบะห์อ่านเขาเรียกอะไรนะ ปาฐกถาวันศุกร์เนี่ยนะครับอ่านเป็นภาษามาลายู ทุกคนจะได้ยินได้ฟังทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เรียนรู้ซึมซับโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ2 ล้านคนเนี่ยถ้ารัฐบาลว่ากันดีๆเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศไทยเพื่อไปสู่การเจรจาความทำอะไรก็ได้ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องในประเทศไทยเนี่ย กับคน300 ล้านคนจะเป็นเรื่องของการค้าการขายอะไรต่างๆทีนี้การใช้ภาษาเดียวกันคุณก็รู้อยู่แล้วเราไปเจอใครที่ไหนที่พูดภาษาไทยได้เรามีความรู้สึกว่า เรามีคุณค่าขึ้นมาทันทีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยต้องยกคนที่ มีความรู้ความสามารถตรงนี้เนี่ยให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อที่จะไปจากความในอาเซียนให้ได้โดยที่รัฐไม่ต้องลงทุนให้เรียนภาษามลายูเลยถ้าจะเรียนเพิ่มเติมเนี่ยมีโครงการตั้งเยอะตั้งแยะแต่จะไปทำโครงการเพื่อให้ข้าราชการสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้อะไรได้จริงๆทั้งหมดที่ผ่านมาล้มเหลวทั้งหมดเลย มันต้องเอาสิ่งเหล่านี้สิ่งที่มีอยู่และก็มีประโยชน์อยู่แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ไม่ได้เฉพาะในประเทศนะครับให้ใช้ระหว่างประเทศกับคน300ล้านคนในอาเซียน อีก 5-6 ประเทศในจำนวน10ประเทศด้วยซ้ำไปครับ คือจริงๆแล้วพรรคประชาชาติมันก็เราพูดตั้งแต่ต้นว่าเกิดจากสภาวะที่มัน <coughs> มีปัญหาทางสังคมทางการเมืองทางอะไรต่างๆ กับสิ่งที่3จังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะครับการก่อเกิดณวันนี้ก็เห็นชัดเจนว่า พรรคประชาชาติส่วนหนึ่งเป็นการแสดงออกตั้งแต่เริ่มต้นของ ตอนนั้นพรรคยังไม่เกิดนะครับการเริ่มต้นที่จะไปทำ ประชาวิจารณ์ หรือ ประชามตินะครับประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญ 2560 ทุกคนก็มีความคาดหวังในรัฐธรรมนูญที่จะมาช่วยดูแลคุ้มครองรูปแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนโดยอาศัยกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่ก็ไปดูแล้วในกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันเป็นปัญหาณวันนี้นะครับคน3จังหวัด 400,000 กว่าคน บอกว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ด้วยเหตุผลหนึ่งว่าก็เรื่องการศึกษาเรื่องการนับถือศาสนาเรื่องอะไรต่างๆอาจจะเกิดการละเมิดการอะไรต่างๆ ที่มันจะเกิดตามมาเราก็ชี้แนะไปที่รัฐบาลแล้วในการทำประชาวิจารณ์วันนั้นถึงขนาดว่าประชาชาติ เกิดมาทีหลังก็กลายเป็นว่าเป็นพรรคที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล เราบอกเราไม่เสร็จ เราไม่จะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแต่เราไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญที่จะมาปกครองทั้งประเทศนี้ วันนั้นจนถึงวันนี้2ปีอย่างที่คุณถามว่า2ปีนั้นมันก็เป็นผลที่เราแสดงออกณวันก่อนหน้านี้2ปีทีนี้ ลูกเล็กเด็กแดงคนที่รู้เรื่องโซเชียลมีเดียและอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็เป็นปัญหาทั้งหมดถามว่าถ้าเชื่อประชาชาติตั้งแต่วันนั้นนะครับ ถ้าเชื่อเราตั้งแต่วันนั้น วันนี้อาจจะเกิดน้อยลง คือมาตั้งหลักคิดแล้วก็ปรับปรุงสักนิดหนึ่งอะไรที่เขาสะท้อนภาพให้เห็นว่าน่าจะเป็นภาระปัญหากับสังคมที่ตามมา ทั้งนั้นเราก็อาจจะฝากให้กับพี่น้องว่าประชาชาติเกิดวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราภูมิใจและนำเสนอในสิ่งที่ดีๆเข้าไปสู่เรื่องของการบริหารบ้านและบริหารเมืองเราไม่ได้ปฏิปักษ์กับรัฐบาลแต่เราก็พยายามที่จะหา สิ่งที่มันเป็นข้อปัญหาในเพื่อนำไปสู่เรื่องของการแก้ไขร่วมกันอย่างเช่นวันนี้เราประชาชาติก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปลงนามเพื่อจะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญในการที่จะไป ปกครองบ้านปกครองเมืองในอนาคตนะครับเพื่อให้ลิงได้แก้ปัญหาได้นะครับขอบคุณมากครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น